เปา ทำอะไร ไม่ปิดประตูลูกไม่เล่นหรอก บายบาย จุ๊บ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  บายบายทำไมไม่บายแม่ทำไมอยู่ด้วยกันนะ อะไรไม่มีเสียงอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลย ไปเล่นไป
มา
บอจังไหน หมา เออหมา ช่างมัน ไปกวาดบ้านให้แม่ไป เสียงรถอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร <laughs> กันเฮ้ยอะไรตกใส่หัวเรา อะไรตกใส่หัวเรา อะไรจะ การ์ดมันคือการ์ด การ์ด การ์ด แมงหวี่เยอะ เป่า เบบี้จักตึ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 ก เอาเป็นยางบาดเลย เป็นไรครับ เตะปุ้งเหรอ เออ จับทุ่มเลยเหรอ เสียงอะไร สวัสดีพี่ๆก่อนเลยสวัสดีครับโอ้โหขาลอยฟ้าเลยสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีครับทำไงสวัสดีครับทำยังไงครับดูดูดูเดี๋ยวก็ล้ม สวัสดีครับน้องอปาสวัสดีครับพี่ๆก่อน พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแหละสวัสดีพี่ๆก่อน สวัสดีครับ ไม่เอาไม่เล่นนะ โยนทิ้งเลยกินไม่ได้โยนทิ้งอ่ะ กวาดทิ้งเลย มากวาดทางนี้มากวาดทางนี้แล้ว แม่กวาดมันใกล้แม่เกินไป โอ้ยดูคนกับกะละมัง <laughs> เข้าได้เหรอลูก เอาเข้าได้ก็เข้าเอา ดูกะละมังเนี่ย มันเข้าไม่ได้หรอก ดูตัวคนกับกะละมัง <laughs> ไม่เป็นงั้นนะ ทำไมเป็นงั้นนะ ล้มจะเนาะคนนี้เนาะ
อย่าลืมซื้อนมมาให้
เอา
เป็นหยังวะ
อะไร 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 แหมสกปรก ครับ ไม่ไปนะ ไม่ no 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 ไม่ต้องมาจุ๊บจุ๊บเลย ไม่ไปครับ ไม่ไป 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 no no เปล่า ไม่ ครับ แมงหวี่สะบัดหน้า สะบัดหน้าแล้วเร็วมันเข้าตา เออ เดี๋ยวมันเข้าตา แน่ ไอเรามันธรรมดาที่ไหนล่ะ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตก อ่ะพูดอะไรได้บ้าง พูดให้พี่ๆฟังหน่อย ป้าพูดอะไรได้บ้าง พูดให้พี่ๆฟังหน่อยเร็ว เร็วเร็วพูดอะไรได้บ้าง ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้พี่ๆฟังหน่อย ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ ทำอะไร โอ้ยเสียงอะไร เปาเสียงอะไร พูดให้ฟังหน่อย พูดอะไรได้บ้าง พูดให้ฟังหน่อยแล้ว ระวังหนีบมือนะลูกนะ เสียงอะไรเสียงตุ๊กแกครับ เพิ่งจะได้กลับมาถ่ายวิดีโอเป็นวิดีโอแรกใน1สัปดาห์ใช่ไหม เป็นวิดีโอแรกที่เราเพิ่งจะได้กลับมาถ่าย ใน1สัปดาห์ครับ ตอนนี้อะไรอะไรมาลงตัวแล้วนะ ช่วงเมื่อกี้มันยังไม่ได้ลงตัวมันเลย ไม่มีเวลาครับ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้ว แม่ก็เริ่มกลับมาถ่ายคลิปถ่าย วิดีโอถ่ายไลฟ์สดเหมือนเดิม เปาร้องเพลงให้พี่ๆฟังหน่อย สวัสดีครับทำไงลูก สวัสดีครับทำเป็นนะแต่ไม่ทำ เปาเปา ผวน เอาอะไรมาเล่น <laughs> อั่งเปาใช้ชีวิตไม่ยากนะ มีอะไรก็เล่น เล่นได้หมด ขอให้บ้านมีไม้กวาด กะละมัง ตกนะครับ มันจะตก <laughs> เถียงนะ เถียงแม่ เปา อ่ะเปาครับ เปา ทำอะไร ไหนดูสิ โอ้ยกางเกงดีดแท้ มิ้นหัวหมา ทำอะไรนั่น ไม่เอาไม่เล่นไม้กวาดเด้ มันสกปรกเด้ ไม้กวาดเขาใช้กวาดครับ เออ หัวฟูฟ่องเนี่ยเปล่า ยังดีนะเป็นผมเส้นเล็ก ไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สามแล้วนับให้พี่ๆดูหน่อยว่าเปานับอะไรได้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว้าย <laughs> <laughs> เสียงอะไรเมื่อกี้เนี่ย เสียงอะไร มีเขินด้วยนะ มีเขินด้วยนะ ตึง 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 เอา แม่จะหัน มานอน ขึ้นมานอนเปลกับแม่นะ มีเด็กแก้เขินนะ ขึ้นมานอนเปล <laughs> บูน เอา กล้องมันฉัน ไอเชนเปดับปุย เป๋า จักกะทำอะไร เออ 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 ก่อน เออ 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 อือหือ มันจืดใจแม่จริงๆเลย ปีนกันละ แม่แกะให้ ให้แม่แกะให้ไหม แม่แกะให้ไหม เดี๋ยวล้ม เอา สวัสดีครับก่อน เก่งมาก อร่อยไหม นกครับ นกจิบจิบ แอคชั่นมันดา แอคชั่น จะมองเห็นเหรอ เดี๋ยวก็นั่ง เดี๋ยวก็ยืน เดี๋ยวก็เดินอยู่
เป็นยังมา
อร่อยไหม ปิดคลิปดีกว่า ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะ พี่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ดูเด็ก มันถ่ายยากแล้ว เริ่มถ่ายยากแล้ว เดี๋ยวแม่จะมาไลฟ์สดใหม่นะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ